โบเผยไม่หวงอาเล็ก อวดแผ่นหลังล่ำบึกลั่นครั้งหน้าจะให้โชว์ครึ่งล่างบ้าง แน่มาตลอดอยู่แล้วนางเอกอารมณ์ดีโบเมนด้าที่จู่ๆก็เข้าไปแสดงความเห็นใต้รูปของหวานใจหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชที่นานๆทีจะถอดเสื้อเปลือยแผ่นหลังล่ำบึกว่า ทีรูปนี้ไม่ถาม ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆแห่สงสัยว่าที่ผ่านมาทุกรูปต้องส่งให้สาวโบเช็คก่อนทุกครั้งเลยหรือเปล่า โดยสาวโบได้เปิดใจแบบติดตลกว่าที่ตนเข้าไปคอมเมนต์แค่ต้องการแซวเท่านั้น ปกติก็ไม่ถึงขั้นสแกนรูปกันและกันก่อนลงรูป แต่ก็เคยมีส่งให้เลือกๆบ้าง ถามว่าถ้าส่งรูปถอดเสื้อมาให้สแกนก่อน ก็คงอนุญาตให้โพสต์ได้เหมือนเดิม ไม่ได้หวงช่วงนี้อาเล็กหันมาออกกำลังกายมากขึ้น ก็คงอยากจะถ่ายลงบ้าง ภาพที่ลงออกตัวเลยว่าสุดๆแซ่บจริง ต้องอวย ต้องพูดแบบนี้ไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวอาเล็กจะโทรมาถาม ก่อนที่จะลั่นครั้งหน้า จะบอกให้โชว์ครึ่งล่างบ้าง ส่วนที่ช่วงนี้หนุ่มๆแก๊งคนดีที่ไหน ตัดสินใจบวชทดแทนคุณพ่อแม่ในช่วงเวลาไล่เรียกกัน ทั้งหนุ่มบอย ปกรณ์ เจมส์ จิรายุ ซึ่งยังเหลือหนุ่มอาเล็กเพียงคนเดียว ที่ยังไม่ได้บวชสาวโบ เผยว่าที่ผ่านมาก็มีคุยๆเรื่องนี้บ้าง แต่เพราะช่วงนี้อาเล็กติดทั้งงานละครและภาพยนตร์ทำให้ยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องบวชในตอนนี้ ถามว่าจะรอบวชแล้วพร้อมเบียดเลยไหม โบบอกว่าไม่รู้ พร้อมหยอดไปถึงหนุ่มบอยกับเจมว่าไม่รู้สองคนนั้นที่บวชแล้วจะพร้อมเบียดเลยหรือเปล่านะ นายเอนเตอร์เทน